สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้สาวเมืองศรีตื่นแต่เช้าค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจที่จะเดินทางนะ วันนี้เตรียมสัมภาระแล้วก็ข้าวของ พร้อมที่จะเดินทางนำคุณผู้ชมไปพากินพาเที่ยวนะหลายๆพื้นที่เลยทีเดียวในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานเราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามทริปสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมออกเดินทางกันแต่เช้านะคะบรรยากาศชื่นมื่นค่ะวันนี้นะคะฝนไม่ตก บรรยากาศดีท้องฟ้ากำลัง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นด้านทิศตะวันออกนะคะแต่ก็ยังสลัวสลัวอยู่นะคะก็ ออกเดินทางกันแต่เช้ามืดค่ะจุดหมายก็ เขาพนมรุ้งนะคะที่แรก <laughs> กำลังออกเดินทางนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะออกจากหมู่บ้านค่ะ ก็มุ่งหน้าไปทาง อำเภอยางชุมน้อยก่อนนะคะ แวะเติมน้ำมันที่ ปั๊มยางชุมน้อย เดี๋ยวเราค่อย เดินทางต่อกันนะคะมุ่งหน้าที่เข้าสู่ตัวจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็ ออกไปเส้นกระทิงแดงนะคะ ถนนเส้นกระทิงแดงรู้สึกว่าจะวิ่งสะดวกดีนะคะรถคงไม่เยอะแล้วก็เป็น สายตรงด้วยอันนี้ถนน ทุ่งมั่งยางชุมน้อ นะคะกำลังออกเดินทางค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศ
ค่ะคุณผู้ชมคะนะเรากำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษมุ่งสู่ไปทางจังหวัดสุรินทร์นะคะอีกระยะทางอันยาวไกลมากๆเลยประโยชน์ของการท่องเที่ยวมีมากมายนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้สดชื่นนะมองวิวสองข้างทางมันก็เกินคุ้มแล้วล่ะค่ะไปเที่ยวกันค่ะประโยชน์ของการเที่ยวที่ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะข้อดีของการออกไปท่องเที่ยวนั้นมีเยอะมากๆ การมีเวลาน้อยหรือมีเงินจำกัดไม่ใช่ข้ออ้างในการออกไปท่องเที่ยวเลย เพราะคุณสามารถเลือกสถานที่เที่ยวตามงบของคุณได้ และที่สำคัญคุณก็สามารถเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ด้วยค่ะ หวังว่าทริปของสาวเมืองศรีนี้นะจะทำให้คุณอยากออกไปท่องเที่ยวให้มากขึ้นในแต่ละปีเพราะโลกมันสวยงามกว่าสิ่งที่คุณเห็นในทีวีหรือในโลกโซเชียลมากๆเลย การลงทุนให้กับความสุขของตัวเองนั้นถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า มาดูกันว่า 10 ข้อดีของการออกไปท่องเที่ยวนั้นมีอะไรกันบ้าง เชื่อเถอะว่าคุณได้ลองไปเที่ยวแล้วคุณจะพบกับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนสาวเมืองศรีนี่แหละนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าการท่องเที่ยวทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม ในการเดินทางท่องเที่ยวส่งผลอย่างมากต่อความรู้สึกทางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ไม่เคยออกจากคอมฟอร์ตโซน ของตัวเอง คุณอาจจะนั่งติดเก้าอี้ที่ทำงานมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เชื่อเถอะว่าการได้เดินทางท่องเที่ยวนั้นจะช่วยให้ร่างกายคุณรู้สึกดีขึ้น ช่วยลดความเครียดและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ยิ่งสำหรับบางคนแล้ว การเดินทางไปต่างประเทศถือเป็นการลดโรคซึมเศร้าและความวิตกกังวลได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะนี่บนเส้นทาง ตอนนี้เราเดินทางบนถนน 24 แล้วล่ะนะคะ เราขึ้นมาบนถนน 24 แล้ว ประการที่2นะประโยชน์ของการท่องเที่ยวค่ะ การท่องเที่ยวสามารถปลดปล่อยคุณจากชีวิตประจำวันได้ หลายๆคนมักจะติดอยู่กับชีวิตประจำวันของตัวเอง แต่ไม่ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยมาจากเรื่องอะไร ทั้งเรื่องงานเรื่องลูกๆและพ่อแม่ที่คอยบังคับคุณ การท่องเที่ยวสามารถทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ ลองถอยหลังมาดูสักก้าวหายใจเข้าลึกๆ แล้วออกไปถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองกับสถานที่ที่ตัวเองชื่นชอบดูบ้าง อย่างตอนนี้เห็นไหมล่ะคะว่าวิวสองข้างทางมันสวยงามขนาดไหน ประการที่3นะคะ การท่องเที่ยวทำให้คุณฉลาดขึ้นค่ะ ลองศึกษาภาษาใหม่ๆ ก่อนที่คุณจะไปเที่ยวในประเทศนั้นๆ แต่นอกจากเรื่องของภาษาแล้วการออกไปท่องเที่ยวยังทำให้คุณได้เรียนรู้เรื่องราวของตัวเอง รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ คุณอาจจะเจอสถานที่ที่ท้าทายและอาจพบทักษะใหม่ๆของตัวเอง ก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้อยู่บนถนน ก็โล่งๆดีค่ะ <laughs> รถก็ไม่เยอะเนาะตอนเช้าบรรยากาศดีมากๆค่ะ ข้อที่4นะคะประโยชน์ของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวทำให้คุณได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างๆมากขึ้นเลยล่ะนะเราจะเห็นว่าผ่านไปตรงนั้นตรงนี้โหเขามีวัฒนธรรมการอยู่การกินที่แตกต่างกันออกไปนะคะโลกก็เหมือนหนังสือค่ะการที่คุณไม่ออกไปท่องเที่ยวเลยเท่ากับว่าคุณ อ่านอยู่แค่หน้าเดียวนะถ้าคุณมัวแต่เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมผ่านหน้าจอทีวีคุณจะพลาดข้อมูลดีๆอีกมากมายค่ะคุณอาจจะชินกับการอยู่ในที่ของคุณแต่นั่นจะทำให้คุณมีทัศนคติที่แคบเพราะคุณรู้เพียงแค่เสี้ยวเดียวจากความจริงทั้งหมดของโลกใบนี้ค่ะ ออกไปรู้จักคนให้มากขึ้นเรียนรู้วัฒนธรรมให้มากขึ้นเชื่อเถอะว่าคุณจะเปลี่ยนใจ แล้วก็ได้รู้ว่าที่ต่างๆในโลกมันไม่ได้แย่เลยค่ะเห็นไหมคะตอนนี้เรามาถึงเต่าสะเรน <laughs> แป๊บเดียวนะคะเราก็มาถึงเต่าสะเรนแล้วค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าเราจะมา เรียนรู้วัฒนธรรมการอยู่การกินประเพณีของแต่ละพื้นที่นะประโยชน์มากมายเลยทีเดียวจากการท่องเที่ยว ตอนนี้เราจะเข้าแวะ นะที่เต่าสะเรนนะคะซึ่งอยู่ถนน24นี่แหละค่ะห่างจากตัวอำเภอปราสาทไม่ไกลนะคะตอนนี้มาถึงแล้วค่ะสาวเมืองศรีก็จอดรถเรียบร้อยมาไหว้ศาลพระภูมินะคะเป็นด้านหน้าของเต่าสะเรนค่ะขอเดินไปดูนะคะคุณผู้ชมตามมาค่ะมาดูนะคะเนี่ยจะเห็นเป็นรูปเต่าตัวใหญ่มากๆค่ะหันหน้านะคะต้อนรับนักท่องเที่ยว นะแค่ หัวเต่านะคะก็ใหญ่มากสูงมากค่ะคุณผู้ชมนะคะด้านหน้านี่จะมี ก้อนหินมาเรียงรายแล้วก็มีโอ้โหต้นไทรต้นนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมมีการรดน้ำนะใช้ สำหรับสปริงเกอร์นะคะรดน้ำสะดวกสบายค่ะอันนี้เป็นด้านหน้ามองขึ้นไปบน คอเต่านะคะสูงใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม <laughs> เท่ากับตึกหลายชั้นอยู่นะคะอันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ นะสำหรับทางเข้านะจะหันหน้าสู่ถนนหมายเลข24นี่แหละค่ะถนนที่เราเดินทางไปกรุงเทพมหานครแล้วก็ไป สู่อำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผ่านอำเภอปราสาทมาแล้วค่ะอันนี้เป็นด้านในนะคะด้านในของเต่าสะเรนค่ะนี่ค่ะ ก็โอโถงนะคะข้างบนที่เรามองเห็นนะเป็นกระดองเต่านะคะสูงๆขึ้นไปชั้นบนนะคะมี โซฟาแกะสลักนะสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ อันนี้ด้านในหันมาด้านนอกบ้างค่ะคุณผู้ชมนะคะ นะก่อนที่ อาจจะไปชมด้านในกันนะเอามาชมด้านนอกก่อนแล้วกันเนาะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยๆมาเก็บไปทีละจุดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสาวเมืองศรีจะนำพาชมไปทีละจุดของเต่าสะเร็นนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะอยู่ไม่ไกลนะคะจากตัวอำเภอปราสาทอันนี้ ด้านหน้าของเต่าสะเร็นนะคะ จะเป็นสะพานไม้สวยงามด้านล่างก็จะ <clears throat> อันนี้หันมองขึ้นไปที่เต่าสะเร็นเป็นสะพานไม้ค่ะท่านผู้ชม แกะสลักด้วยไม้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น เลี้ยงปลานะปลาสวยงาม มีหลากหลายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ปลาเลยทีเดียวค่ะ สะพานก็สวยสงบร่มเย็นนะคะ อันนั้นด้านนอกทีนี้หันเข้ามาสู่ด้านในกันบ้างค่ะ เป็นโคมสูงนะด้านบนอันนี้เป็นกลางหลังเต่าค่ะท่านผู้ชมเป็นหลังเต่านะคะ ก็จะมีชั้นลอยขึ้นไปนะสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปนั่งชมวิว แล้วก็สั่งอาหารขึ้นไปรับประทาน นะจิบเครื่องดื่มเย็นๆก็ได้ค่ะ มีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมล่ะคะว่าการท่องเที่ยวมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ตอนนี้มันสั้นไปเนาะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะคะ เต่าสะเร็นยังมีอยู่แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่สาวเมืองศรีจะนำพาชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ